อืม เรา คุยเรื่อง อะไรกันดีครับสำหรับโรงคั่วลึกลับคอฟฟี่ คือ ในวงการกาแฟเนี่ยก็มี เรื่อง เราเรียกว่าดราม่าใช่ไหมฮะ เกี่ยวกับ กาแฟคั่วเข้ม ที่เกิดจุยซี่ ก็ มีคำพูดกันมากมาย เอาเป็นว่าเราก็อย่าไป สนใจ คนที่ พูด ไปเรื่อยครับ เกี่ยวกับเรื่องของกาแฟ <coughs> จริงๆแล้ว ก็ต้องถามว่าไอ้คั่วเข้มที่เป็นจุยซี่เนี่ย มันคั่วเข้มระดับอะไรกันแน่ ถ้าเป็นคั่วเข้ม ตั้งแต่ สองร้อยสามสิบ องศาขึ้นไป <laughs> ก็ไม่น่าจะจุยซี่ได้นะ แล้วต่ำกว่าเป็น สองร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็ไม่เรียกว่าคั่วเข้ม เพราะฉะนั้นเนี่ย การเบรนให้เกิดจุยซี่ หรือการคั่วให้เกิดจุยซี่เนี่ย ก็ต้องปล่อยเป็นไปตาม ความเข้าใจ เอาเป็นว่าเราก็ไม่ต้องไป สนใจ อะไรที่มัน อืม ไม่ได้ <laughs> เออ เอาอย่างนี้ ลึกลับคอฟฟี่นะครับ ปีนี้เราก็ตั้งใจที่จะ process กาแฟในรูปแบบ ยีสต์ วอช ลดการใช้น้ำในการล้างกาแฟมากขึ้น ซึ่งปีนี้เนี่ย เราตั้งใจที่จะใช้ตัวน้ำหมัก ของกาแฟที่ เราเรียกกันว่า MOSSTO นั่นเอง ซึ่งเราทำมาหลายปีแล้วก็ปีที่แล้วของ MOSSTO เนี่ย ถ้าปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็จำเป็นจะต้องแยก น้ำหมัก MOSSTO ของปีที่แล้วเนี่ย เพื่อเอามาการทดสอบ พี เอช หรือว่าส่งไปตรวจ พวกแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ต่างๆด้วย ว่า มันจะเป็นพิษไหม หรือจะเกิด factor อะไรในการ process หรือเปล่า เพราะกาแฟเนี่ยเมื่อชงแล้วนะครับ มันเข้าสู่ร่างกายเลย ผ่านเข้าสู่เส้นเลือดเลย มันอันตราย ถ้าเผื่อผู้ผลิตเนี่ย ผู้ process กันแล้วกัน ไม่ protection ตั้งแต่ประตูบานแรกของการทำกาแฟ แล้วส่งต่อสู่ผู้บริโภคเนี่ย ถือว่าเป็นอันตรายนะครับ ส่วนคำว่า MOSSTO เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต่างประเทศเนี่ยใช้เยอะมาก ใช้ในการทำในการเพิ่ม เราเรียกว่า fermentation เนาะเข้ามา เพราะว่ากาแฟเนี่ย เราพูดภาษาง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องวิชาการเยอะแล้วกัน เพราะว่าบางทีวิชาการเยอะแล้วมันเอียนนะ เอาภาษาบ้านๆภาษาโอ้ย